เราจะประกันต้นตายต้นกล้ามีปัญหาตายเราเปลี่ยนให้ทุกกรณีครับไม่มีเงื่อนไข อย่าเอาน้ำร้อนไปราดมันก็แล้วกัน ปี63ปีนี้ปลูกครับปี64คอย ปี65ครับผมผลิตจะเริ่มให้ตั้งแต่ย่างเข้าปีที่3เก็บแล้ว100ต้นผมขอแค่ละ20กิโลต่อต้นต่อปี สบายฮะ20กิโล ได้ 2,000 กิโล ประกันส่งต้นทำประกันทันที สดไม่ต่ำกว่าตันละหมื่นครับไม่ต่ำกว่าตันละหมื่นกิโล10 บาทแห้ง ไม่ต่ำกว่า100 บาทตันละแสนปัจจุบันผมซื้ออยู่25 บาทต่อ1กิโลถ้ากรณีนี้ก็คือ 50,000 ตอนนี้ผมซื้ออยู่ครับซื้ออยู่ทุกวันแต่มันไม่มากครับมันไม่พอมาก บางเจ้าก็มา10 กิโล20 โลทยอยมาเดือนก็ไม่ถึงตันนะตอนนี้แต่กลางๆปีนี้จะเยอะขึ้นจะมีสมาชิกที่มีผลผลิตออกปีนี้ประมาณ500 กว่าไร่เท่านั้นปีหน้า10,000 กว่าไร่ครับเยอะฮะ ดูนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจจะทำสัก5 ไร่นะครับ500 ต้น ก็250,000 บาท ลงทุน 25,000 ครับวางระบบน้ำไม่เกินไร่ละ 3,000 โกโก้สด ทั้งลูกชั่ง5 กิโลผ่าเม็ดออกมาตากหมักตากแล้วจะได้1 กิโลโดยประมาณ 2,000 กิโลนี่สดถ้าทำแห้งก็อยู่ที่400 กิโลปัจจุบันผมซื้อลูกไร่บางส่วนบางคนทำอยู่200 บาทขึ้นไปต่อ1 กิโลตันละ
กิโล
200,000 ครับประกันไว้เท่าไหร่ครับ 100,000 ถ้าอย่างนี้ก็ได้ 80,000 ครับ ถ้าทำ5 ไร่หรือ500 ต้นก็อยู่ที่กี่แสนนะ 400,000 บาท พูดยั่วน้ำลายไป10 ไร่เดี๋ยวจะเยอะ ปี66ครับ100 ต้นคูณด้วยเอาสัก50 กิโลต่อต้นต่อปีไม่ต้องเอามากครับก็จะได้สัก 5,000 กิโล คูณด้วย25 บาทอยู่ที่ 125,000 บาท นะครับ แต่ถ้าปลูก500 ต้นก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับ 625,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับ พูดต่อทำแห้งได้ประมาณ 1,000 กิโลยิ่งอายุมากเปลือกบางน้ำหนักมากขึ้นครับผมเคยทดลอง ลูกใหญ่ๆหน่อย7 ขีด 8 ขีดหรือลูกละกิโล3 กิโลกว่าๆนิดๆได้1 กิโลแห้งแล้วนะครับนี่เราประมาณการ5 กิโลได้1 กิโลกิโลละ200 บาทนะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ 200,000 บาท ถ้าปลูก500 ต้น ได้สัมผัสเงิน1อะไรฮะ1 ล้านแหละขั้นต่ำนะ
ล้าน
จะไปดูก็เห็น ปีแรกนี่ก็50 กว่ากิโลแล้ว แต่ละพูดเล่นๆมากี่กิโล
20
20 โลคนเราขยันไม่เท่ากัน ปี67ไม่ต้องถากไม่ต้องถางไม่ต้องห่อไม่ต้องค้ำไม่ต้องพรวนไม่ต้องพูนขอให้มีน้ำอย่าขยันเด็ดขาดไม่โตนะครับ
น้ำอย่าให้ขาด
น้ำอย่าให้ขาดโตดีแต่ทนแล้งได้ประมาณ 8-9 เดือน น้ำท่วม 4-5 เดือนได้
กี่ปีก็ตาม
ใช่ครับน้ำดีลูกดีทั้งปีน้ำไม่ดีปลูก100 ต้นอย่าไปปลูกเยอะ ใช่ไหม ถ้าน้ำดีก็ใส่ไปเลยปี67ผมจะคุยกันปีที่5ครับเอาสัก100 กิโล 10,000 กิโลคูณด้วย25 บาทนะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ 250,000 ใช่ไหมครับถ้าปลูก500 ต้นจะอยู่ที่ 1,250,000 บาท แต่ถ้าทำแห้งไม่ต่ำกว่า 2,000 กิโลคูณด้วย200 บาทก็ไม่ต่ำกว่า 400,000 นับวันแพงขึ้นโกโก้ไม่มีถูกลงครับถ้าปลูก500 ต้นก็อยู่ที่2 ล้านนะ2 ล้านได้ เห็นไหมครับทำแห้งอย่างเดียว ได้เท่าไหร่ครับ ทำแห้งอย่างเดียวก็ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ เนี่ย200,000 800,000 900,000 ล้าน 2 ล้านกว่าบาท ถ้าปลูกไร่เดียว 50,000 120,000 250,000 5 ปีผ่านไปลงทุน 5,000 น้ำ 3,000 ไม่ต่ำกว่า 400,000 บาท ปลูกเล่นๆไม่แถวบ้านสัก20 ต้นคูณสัก100 กิโลมา5 ปีได้ 2,000 กิโล คูณสัก30 บาทนะเวลาห่างไป5 ปีเท่ากับ 60,000 บาทปีหนึ่งนะเก็บขายหาร12 เดือนตกเดือนละ 5,000 บาท นี่เงินคนแก่ไหม ผมอยากบอกสิ่งที่ผมอยากตั้งใจ เป็นจริงแน่ๆเอาแค่100 ต้น หมดนี่ นับวันแพงขึ้นโกโก้ปีนี้ขึ้นราคา 22% ทั้งโลกใบนี้ ข้าวขึ้น 21 ครับ แต่ข้าวเปลือกทำไมไม่ขึ้นผมแปลกใจ